โอ้โอ้เอ้ยพี่เดี๋ยวเบิ่งลูกจะกินอยู่เลยที่
โอ้คือเป็นตาแซ่บแต่ว่าพุ่นน่ะมันจะของเออโอ้ยเออโยโปใส่กล่อง
ยายล่ะว่าอยากกินน้ำอยู่เลยสิเบิ่งโอ้ยยกโป้อย่างดี
ใส่วิดีโอ อืม
ให้แม่เบิ่งแม่สิได้มีกำลังใจหาเงิน
โอ้เจ็ดเสียแล้ว
จวดจวด กระดาษน่ะมาเห็นเซ็นแล้วเป็นหยังยัง
ว่ากูบ่มัก
บ่ไข่บ่เสียอยู่บ่
บ่มัก มันเจ็ดรถเสียก็สิแก้เดี๋ยวนี้ล่ะหามห้าม
เสียก็เสียเจ้าของดอกติ
เออ
โอ้ยดังนั่นแมวดังกินน้ำแมว
อร่อย อร่อยไหมลูก อร่อย ใครให้ เอียง
ถุงถุงถุง
ใครให้ตังค์หนู ถุงอยู่ข้างเฮียนพุ่นเด้อยู่ข้าง อันเดถุงสีส้มๆมันเด้เอาทำไมนะ
สุดไปนุ่งโรงเรียนบ่นุ่งสุดน่ะนุ่งจังไดนุ่งสุดนี่
ใส่รองเท้า นุ่งสุดนี่แล้วไปโลด
ว่าแม่นอันซุ่มนั้นมาเอาลูกมานุ่งสิ้นเนาะลาวเนาะนุ่งสิ้นแล้วก็นุ่งเอ้าสิ้น
แล้ว เนอะ
<laughs> สิ้นยาวๆนะสิ้นเขานุ่งสิ้นติดตีนไปโรงเรียนสุดนักเรียน
เออ เออสุดอันนั้นเขาติ
เออ
กันอย่ากินเยอะชาเขียวนะ
ก็ไปซื้อสู่มันกินเว้ย
อืม อุ้ยมันกินเบิ่งสิสิเบิดที่มันมันสมแล้ว
จนเมิดไปแล้วมันอยาก
เท่าไหร่ก็
ห้าสิบห้าบาท
แม่มึงคาบหนึ่งห้าสิบน้ำอีกจ้าจ้า
แม่จ้ะ
อืมไป
<laughs>
สวัสดีค่ะเมย์หรือยัง
สวัสดีค่ะเมย์ก่อน
โอ
สวัสดีค่ะ
้ ย
มันสิเหรอยายเลี้ยงไว้
นั่นของยายติ๋มแม่แม่
บ่อันนี้เขาบ่ให้เอิ้น
มันเอิ้นแล้วมันก็มันก็บ่มีมันสิไปเอิ้นผู้ใดเนาะ มันบ่มีเด้แม่มันบ่โทรหาจักเที่ยบัดนี้ มีแต่ป้าป๊ากับปู่กับแม่ตัวแม่แม่
อืม
ออกมาแล้วแม่
อันนี้แม่แม่เพิ่นก็เอิ้นแม่ว่ามา
มันมันบ่มีเด้
เอิ้นแม่ว่ามามีอันนี้
บ่บ่ให้เอิ้นจั่งใดมันบ่มีเขาบ่เว้า